สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่นี่อยู่กับเด็กชายแคนนาบิสหรือว่าแคนนาบิสบอยกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้มากันที่ Speed Winner ของค่าย PG กันอีกเช่นเคยนะครับมาในทุน 15K 150K นะครับผมคุณผู้ชม มันเยอะกันอีกเช่นเคยนะฮะเลยมาจัดฟรีเกมก่อนเลยแล้วการเพิ่งโดน ไล่ซื้อฟรีเกมทุกเกมมาโหถือว่าคุ้มจัดเลยครับผมคุณผู้ชม มีอยู่ 150K นะตอนนี้ขอ หมุนฟรี8ทีครับผม 5,000 นี้จะคุ้มหรือเปล่าหมุนฟรีเบส100ครับผม ที่สุดแล้วฮะสุดมันได้แค่100ครับผมคุณผู้ชม คูณ3ไปดิได้300เฉย Speed Winner นี่เป็นผมมาซื้อฟรีเกมที่แรกก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมรอบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุ้มหรือเปล่า ก็ได้เกิน 5,000 นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ขอแค่ได้เกิน 5,000 นี้คุ้มไปเลย เอาไว้เหลืออีก3ที สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกวันนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะขอเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมคุณผู้ชม จะตามไปเล่น คูณ11แล้วครับผมตอนนี้ คูณ11แล้ว แล้วไงต่อ โอ้โห สายได้คูณ11มาแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ซื้อฟรีได้มา 2,400 ครับผมได้ครึ่งนึง ไม่คุ้มเท่าไหร่นะจัดแม่งสุดไปเลย เบสสุดไปเลยโอ้โหลงยากเลย เบส 2,000 เลยนี่แค่เงียบเฉย พอขึ้นเบสเยอะแล้วก็เงียบโอ้โหได้คูณ5เลยนะถ้าเกิดได้แตกนะแต่แม่งไม่ยอมแตกตัวคูณสาลง นานทีตัวคูณจะลงที ไหลหน่อยเค โอ้โห เคไม่ยอมไหลต่อครับผมคุณผู้ชม น่าเสียดายว่ะ น่าเสียดายมาก โอ้โหตัวคูณ2ตัวเลยแต่เป็นแค่คูณ2ดีแล้วที่มันไม่แตกเดี๋ยวได้คูณ2ไง บางทีจะแตกรางวัลใหญ่หรือไง หมุนสัก50ทีกันนะครับผมเมื่อกี้นี่เบส 2,000 เอาแม่งไม่อยู่จริงๆโอ้โหทีเบส400ปุ๊บแม่งแตกเลย แค่กูบอกว่าเนี่ยแล้วคูณ4ซะด้วยโอ้โห ดูดิแข่งกันจะชัดครับ คูณ5ไปให้20เอาถุงมือต่อดิ สวยๆหน่อยโอ้โห การดันกลายเป็นล้อครับผม ไปลูกพ่อ ไป คูณ9โอ้โหดูสาได้เรื่องคูณ9มาแม่งแตกยากแตกเย็นเหลือเกิน หัวจ่าย3ลูก โอ้ยได้วายอีกสวยแผลบเลยครับผมคูณ5เลยนะ5ไปดิ 3,000 ครับผมได้มาแบบง่ายดายเหลือเกิน ถึงจะไม่ง่ายดายก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่อะครับ โอ้ยได้คูณตัวคูณ3มา2ตัวเลยเมื่อกี้นี้เสือกลงยากลงเย็นโอ้โห แทบจะไม่แตก เนี่ยมีวายด้วยนะแต่แม่งไม่ยอมแตกอีก ขนาดวายลงก็ไม่รับประกันว่ามันจะแตกนะฮะ 7K แคตเตอร์3ตัว อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับพี่ชาย เฮ้ยพักหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้แม่งไม่แตกเฉยดีนะเพิ่งลดเบสเป็น400ถ้ายังเล่นเบส 2,000 อยู่นี่ โอ้โห ไหลยาวขนาดนี้จบร้องไห้เหี้ย แจโอ้ยช่อง2ปแจมันไม่ยอมลงไม่งั้นก็ระเบิดเถิดเทิงไปแล้วโอ้โห ดูดิครับผมแม่งลงแต่ตัวคูณนะคุณผู้ชม ลงแต่ตัวคูณอีหลีเลยเนี่ย ใครที่อยากจะเล่นเว็บด้วยกันกับผมก็ดูเอาที่ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับผมคุณผู้ชมหรือว่าอยากจะ เล่นเวลาที่มันแตกดีๆอยากดูเวลา time to spin ก็ เข้ามาในกลุ่มใต้คอมเมนต์แรกเลยครับผมคุณผู้ชม มันจะมีเวลาบอกนะฮะเวลาใครแตกก็จะมาอัปเดตกันอยู่ในกลุ่ม ได้เวลาพอเหมาะพอควรจัดเป็ด 2,000 400 ตัวคูณขอตัวคูณลงมาหน่อยสักตัวเถอะวะ พี่ชาย ตัวคูณลงมาสักตัวก็ไม่ได้นะฮะ ขอตัวเดียวพอตัวคูณ มาหน่อยตัวเดียวโอ้โห ยากลำเย็นเหลือเกิน แค่ตัวคูณตัวเดียวนะฮะ โอ้ยสแคตมีสแคตเป็นตัวคูณหรือเปล่าโอ้ยไม่มีนะ นี่เบส 2,000 เลยนะครับผมพี่ชาย ขอตึงๆหน่อย คูณ6ไปดิมาอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดแตก ขอสวยไว้อีกทีนึงโอ้ 1,800 คูณ6ไปดิ มันต้องอย่างนี้สิวะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมผู้ชม ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ เต็งมือแล้วครับผมสวัสดีครับ